เดี๋ยวผมลงในเขาก็ไลฟ์แล้ว
จะไลฟ์ทำไม
อืม
โดครับโดได้ฟังไหม เป็นไงมันไหม
<laughs>
มัน
เอาครับพี่น้ำ
เผ็ดปะ
เอาครับ
เนี่ย
สวัสดีน้องอ้อมสวัสดีครับ
เดี๋ยว ให้เย็นออกข้างนอกแล้ว
ตอนนี้ข้างนอกร้อนมาก
เอาเมื่อคืนแม่ใหม่โหด
ต้องโหดหน่อยนะคะ เราคนนี้มันโขกสับเรามานานแล้ว
พี่แม่ใหม่ไหวอยู่แล้วนะ ไหวอยู่แล้วนะ
ขวัญใจ วันที่10ขวัญใจได้มาให้แม่ไหม มาสักคืนได้ไหม
8 9 10
มาใช่ไหม
9 10 11
เออ
ใช่เพราะว่าแล้วก็ขวัญเขา
9 10 11 12
ใช่
ใช่ยาวเลยรอบเนี้
แล้วขวัญ ใช่
ยยาวไปเลย7 6 7พรุ่งนี้ได้ไปไหม
ไป
อ่ะ 5 6 7 8
อืม
7 8ไม่ได้มา
อ่ะ7 8ไม่ได้มา
ขอบคุณน้องอ้อมครับ
12
โอเค เดี๋ยวแม่โทรบอกจะพามาได้ค่ะ
แล้วน้องก็จะหยุด แม
โอ้ย่ของโอ้กุ้มใจมาก
ที่ม่วงตลอดน้องจะหยุดแล้วน้องจะมาอีกทีก็คืองานพ่อกำลังกุ้ง
18
ได้18ครับ
มาอี
ได้
เนอะเออ
ว่าวันไหนก็ได้แต่วันที่10เนี่ยขอสักวัน
อืม อย่าลืมไอ้ล็อกไว้เลยนะ
ส่งมาดิปิดปิดปิดอ่ะ
ไม่ไอ้เขย่าเขย่าขาเขย่า
ได้นะ
<laughs> ขอบคุณน้องอ้อมครับต่อของขวัญนะครับ
พี่เดินไปไหนที่เรา
นางเอกคนสวยคนเก่ง
Two, two, ไม่มีแต่ 1 2 8
หนูได้กี่แดงแล้วจ้าวันนี้
8
หนูยังไม่ได้นับเลยครับเพราะว่า
Hello 2 1
วันนี้หนูเปิดหนูไม่ได้ตั้งเป้าเลยแล้วแต่จะได้เพราะว่า
1 2
หนูตั้งเป้าไว้อะไม่เคยได้ครบเลยเพราะว่าคนเขาบอกว่าที่หนูไม่ค่อยมาไลฟ์อะเพราะว่าได้เยอะแล้วก็เลยไม่มาไลฟ์ แต่ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ไงเรายุ่งไงเราก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลามาไลฟ์อะไรเงี้ย เอาอย่างนี้ดีกว่าชอบฝัดข้าวนะไว้มาเกี่ยวกับพี่ไหมล่ะ
สวัสดีจ้ะแม่
ไว้มาลองแบบไว้มาลองฝัดข้าวกับพี่
แม่ใหม่นะจ๊ะ
ถ้ามีโอกาส
วันที่10ฝันใจมานะแม่
หมายถึงชอบฝัดข้าวนะหมายถึงว่าพี่ชอบร้องฝัดข้าวหรือว่าหนูชอบพี่ร้องเพลงฝัดข้าว
เครียดแล้วเนี่ย
จริงคนเราคิดอย่างนั้นจริงๆคนคิดอย่างนั้นจริงเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวถ้าสมมติว่าวันนี้นะได้สัก
โอเคแม่ได้เลยแต่วันนี้เขารับไว้นะแต่ว่าถ้า
20,000นะ ถ้าเข้าไปนับได้ 20,000 นะเดี๋ยว รอดูเดี๋ยว
วันนี้เขารับปากหนูแล้วว่าเขาไปแต่ถ้า มันไม่กี่วันนี้นะถ้าวันพ่องานเข้าก็ไม่ได้ไปแต่วันนี้เขารับปากแล้วว่าไป
ถ้าได้ เดี๋ยวถ้าเข้าไปนับมันได้ 20,000นะ เดี๋ยวชวนขวัญใจเติ้ล ขวัญใจเติ้ลเต้น ไอ้หนุมานเขย่าเขย่าไข่ <laughs> ทำลงคอนเทนต์คืนนี้
คืนนี้แม่ได้ซื้อเปล่าเล่นที่วัดมหาชัย
โอเคปะ โอเคไหม ถ้าได้ถึงนะ
ได้แม่
อยู่สิครับเมื่อกี้ยังคุยกับน้องขวัญอยู่เลย จัดไป อ่ะชวนนุ่นด้วยได้อ่ะถ้าถึงสองนะถ้าถึง20,000นะ
ธันวาแม่
จะชวน จะชวนนุ่นด้วย
ใช่แม่
จะชวนนุ่นด้วย
โอเคนะแม่วันนี้ขวัญใจเขารับปากแล้วแหละแต่ถ้าอีก5-6 วันพ่องานเข้าก็ไม่ได้ไปนะ ไม่ได้นะ พูดไม่ได้แม่บอกขวัญใจด้วย จ้าจ้าจ้าแม่จ้าจ้า
ถ้าถึงนะถ้าถึงก็รอดูคลิปแต่ผมต้องรอให้ผมลงไลฟ์แล้วก็นับอ่ะ ถ้าถึงอ่ะ อีก15 นาทีนะครับผมต้องไปทำงานต่อ แล้วก็ลง แต่นุไม่รู้นะครับ
มันต้องเปิดประตูอะปิดประตูไม่ได้หรอกปิด
เดี๋ยวต้องนุไม่รู้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวขวัญเนี่ยตอนได้แน่คือเติ้ลขวัญเนี่ยได้แน่
ออกเวเว้นก็จะไปไหน
ขวัญเขาเก่งครับแสดงเก่ง ไอ้เก่งเก่ง ไอ้ลิเกเก่งไม่มีอ่อมไม่มีแบบไม่มีแผ่วอ่ะ
บอกว่าฝันไม่ได้มาวันที่8วันที่9งานพ่อเขาไม่เกี่ยวกับเรา
อืม เมื่อคืนหัวหน้าวิ่งกับวิ่งจริงก็คือแบบมันตลกมากอะ แอะแอะ
ไม่ร้องอะไร
ฮะ กิฟ วันนี้มีอะไรครับแต่ว่าน่าจะเป็นกลุ่มปิดของทางร้านเขานะครับ แต่คืออยากให้มาดูที่ร้านนะเห็นเขาว่าจองโต๊ะหนึ่งแค่909โต๊ะหนึ่งแค่999อ่ะตองเก้าอ่ะ โต๊ะหนึ่งอะนะถูกนะ อยากให้ทุกคนมาหน้าร้านกันให้เต็ม แล้วเขาตั้งชื่อเพราะนะจักรวาลคอนเสิร์ตจักรวาลบ้านบารมีโหแบบ เขาตั้งชื่อได้แบบ ได้เท่มาก มาครับมาแล้วครับน้องมาแล้วน้องกำลังอยู่ข้างนอกครับกำลังแต่งตัวอยู่ อ๋อครับผมก็ต้องดูทางไลฟ์นะครับพี่จันนะครับ สวัสดีครับคุณฟอร์จูน ท้องแข็งเลยวิ่งเลย ใช่ ทิ้ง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 พืชทิ้ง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 พืชทิ้ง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 พืชทิ้ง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  เมื่อวานสนุกมากครับสนุกนะเมื่อวานนานๆเล่นทีสนุกดี
ถึงยัง เจอเจ้าภาพยัง
แต่ใครนะตีเหรออืม
ถามที่คนชื่อน้อยคนไหนคะคนไหนเจ้าภาพคะเออ
แคมไทยกับไวยามากขอบคุณครับพี่จัน ก็บอกว่าทุกคนจะชื่นชอบในผลงานการแสดงเมื่อคืนนี้นะครับผม เล่นเข้ากันก็คนมันเคมีคล้ายๆกันเล่นลิเกในแนวเดียวกันมันก็จะเล่นเข้ากันอย่างเงี้ยนะทุกคน นะครับ ชอบมากอยากกันมาขอบคุณครับศีลเสมอกันใช่ว่าเราอยู่ถ้าอยู่ด้วยกันทั้งหมดทั้งมวลอะถ้าศีลเสมอกันเราเป็นคนที่ดีต่อกันคือผมคิดว่าเราคนดีต่อกันอะยังไงก็อยู่ด้วยกันได้หมดแหละ หาตอนไหนพูดผิดบทผมพูดผิดจริงๆคือผมอะเป็นคนที่ผมเคยศึกษามาใช่ไหมเขาบอกว่ามันต้องเป็น รดน้ำสังเอ๊ยหลั่งน้ำสังเอ๊ยหลั่งน้ำสังแล้วก็ไปรดน้ำศพ ผมก็ระวังคำนี้พอระวังเสร็จปุ๊บมันกลายเป็นว่ากูจะเอาเลือดของไอ้สิงหราชมา หลั่งน้ำสังในงานศพของกู
เดิน เดิน
ช็อตไปเสียเฉย
คือกูด่าไปไง
ฮะ
คือกูด่าได้ดูอ่ะ
ไหลอยู่
ๆอืม
เฮ้ยแม่ก็ใจร้อนตลอด
พูดออกไปเลย พูดออกไลฟ์ไปเลย
ตาดี แต่ช็อตเลยผมก็เลยว่าเป็นไงกูพูดผิดซะเลยแต่จริงหลุดจริง โบ๊ะบ๊ะจริงพยายามพูดแล้วเอาไม่อยู่ ผมเพิ่มความที่ผมปิดตอนท้ายเพราะผมเพิ่มความหนักแน่นให้กับในเนื้อเรื่องแล้วแบบมันจะได้แบบว่าจบสวยที่สุดความรู้สึกของผมอะนะผมชอบแบบนี้ แม่ใหม่เพราะว่าแม่ใหม่ยิ้มได้หรือยังน้องแนทยิ้มได้แล้วครับยิ้มได้แล้ว ยิ้มทุกวันอยู่แล้ว เขายิ้มทุกวันอยู่แล้ว
เขาไม่เคยเครียด
เมื่อคืนพอเขาด่าเสร็จก็ยังยิ้มต่อเลย ง่วงทุกวันเพราะต้องดูสองวันนะเต็มที่ลิเกไม่อ่อมคนดูก็อย่าอ่อมโอเคปะ กินเลยกินเลยกินเลยอิ่มแล้ว ข้างนอกมันมีน้ำแข็งไหมปะ
เอาปะ
เอาหน้าใส่แก้วสีดำอะแล้วเดี๋ยวเขาจะเอามาใส่น้ำส้ม
กินน้ำส้มใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็เอาน้ำเปล่ามาขวดนะ
ข้าวไม่มีว่ะ
เออโค้กก็ได้ ไม่อ้อมแล้วจ้าจัดมาเลยเอาไม่แจ๋วแจ๋วเลยคือถ้าไม่อ้อมนี่คือเดี๋ยวจัดให้ตลอดไม่จัดให้ พร้อมจัดไม่ขัดใจอ่ะ วงการนี้เข้าแล้วออกยากของจริงครับวงการนี้เข้าแล้วออกยากจริงๆแล้วยิ่งคุณมาเจอลิเกบ้านบารมีเจอน้องนุ่นเจอใครด้วยโอ้โหยิ่งออกไม่ได้เลยจริง ถ้าใจมันไม่อยากรักจะบอกว่ารักก็อยากรู้ไหมถ้าใจมันอยาก ติดบ้านนี้แล้วค่ะติดเลยครับผมจึงบอกว่ารักไปตามหัวใจไม่มีมารยาแอบแฝงคอยหลอกทิ่มแทงติดหนักมากใช่ครับเขาบอกว่าพระรามสองรถติด นุ่นหนูอ่ะเอ้ยแม่ นุ่นอ่ะ นู่นน่ะมานู่นน่ะมาจากอยุธยา แล้วถ้ามาทางพระรามสองติดสุด อืมแต่นุอ่ะมันออกมาที่หลังอ่ะผมกลัวว่ามันจะมาทางอ้อมน้อยดิ อืม
ถามไม่โทรหาไอ้ฝ้าย
อืม
จะโคก ว่ายมาทางไหนเนี่ย
เอาโค้กก่อนเลยก็ได้
ฮะ ไม่ถ้าจะวิ่งเข้าพระรามสองไม่ได้นะรถติดบานเลยนะต้องวิ่งไปสายที่ไปเข้าอ้อมน้อยอะ
ใช่ใช่
ดีกว่าอย่ามาทางนั้นนะติดหลายชั่วโมงเลยนะ ไปอ้อมน้อยเลย อีกชั่วโมงถึง
ทำไมอะจ๊ะ
เออแต่วิ่งไปอ้อมน้อยดีกว่า อย่ามาทางโน้น
บอกเออบอกว่าให้ตั้งไปอ้อมน้อย ห้อง ห้องนวดพี่หลับทางไหน